ใครที่เบอร์ขึ้นต้นด้วยเลข หก ฟังให้ดี เลข หก ในเบอร์โทรศัพท์ คือความมีเสน่ห์และการเงิน ออร่าที่ออกจากคนที่มีเลข หก เนี่ยจะทำให้เป็นคนที่ดูน่ารัก ดูสวยดูหล่อ จะมีนิสัยติดแบรนด์เนมนะครับ หรือว่าของต้องดูดีมีราคาดูหรูไว้ก่อนนะครับ จริงๆมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่รู้ละแต่ต้องดูหรูดูดีไว้ก่อน คนที่มีเลข หก เนี่ยดูแล้วมีความสุขนะเขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้ ถ้าเลขข้างในเขามันเสีย แต่ว่าคนที่มองมาจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีความสุขนะ คนคนนี้ยิ้มง่ายนะ คนคนนี้หัวเราะง่ายกินอร่อยทำไมเขาดูมีความสุขจังเลย เพราะเลข หก คือความสุขและการเงินนั่นเอง การมีออร่าเลข หก อยู่ข้างหน้าก็จะส่งเสริมเรื่องนี้นะครับ ถ้ามีเลข หกนำหน้าแล้วเลขข้างในมีเสน่ห์ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ดูดีดูรวยแล้วก็น่ารัก นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเผื่อมีเลข หกนำหน้า แต่ข้างในเป็นเลขเสีย จริง ๆ แล้วเรามองว่าเขาเป็นคนดี มองแล้วจริง ๆ เขาเป็นคนน่ารัก แต่เอ้าคุยไปคุยมาไม่ใช่เลย ผิดไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะเลขข้างในมันเสียนะครับ อันนี้ต้องดูว่าจะใช้เลข หก กับอะไร จะเอาเลข หก วางตรงไหน อันนี้ต้องดูนะครับผม มาเรียนรู้การวิเคราะห์เบอร์ไปกับผม อาจารย์ป๊อปวิเคราะห์เบอร์